ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ้งหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเป็นหยังจังว่าเบิ้งหมอลำบัดนี้นี่พี่น้องเฮา อยู่ข้างหลังเฮานี่เป็นคณะหมอลำอีหยังครับ
ระเบียบ
ระเบียบวาทศิลป์เนาะครับเนาะ
นาฏศิลป์
มามาเบิ้งควายงามพี่น้องครับเบาเล่นสิเด้อ <laughs> มาเบิ้งควายงามมาเบิ้งควายงามเมืองขอนแก่นเฮานะครับนี่ โอ้ย แต่ละตัวนี่มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับแม่ครับ
อันชื่อแอนจ้า
สวัสดีซะก่อนติล่ะ
จ้าสวัสดีจ้า <laughs>
อ่าแม่แอนเนาะ
จ้าแม่แอนชื่อแอนจ้าบ้านสวัสดีจ้า
เฮาเฮาอยู่บ้านหยังแม่ บ้านสวัสดีเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่าขึ้นตำบลหยังครับ
ตำบลสวัสดี
บ้านสวัสดีขึ้นตำบลสวัสดีอำเภอเมืองเนาะครับเนาะ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้า
จังหวัดขอนแก่น
จ้า
อ่ามื้อนี้มาลำก่อนได้แม่
<laughs>
บ่ได้เป็นหมอลำบ่ให้ถามก่อน
มันล่ำบ่เป็นมันบ่ได้ล่ำมันล่ำบ่เป็นบ่เคยล่ำมักเทีย
โอ้บ่บ่ได้เป็นหมอลำเนาะ
บ่
โอ้บ่ได้เป็นหมอลำเด้อพี่น้องเด้อผมนึกว่ามันเราเป็นหมอลำ <laughs> ผมเห็นหันหมอลำอยู่ไกลนะพี่น้องเฮาอ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับแม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองหก
สี่สองหก
ห้าศูนย์แปดศูนย์
ห้าศูนย์แปดศูนย์
จ้ะ
แม่ยังเกาะ
ชื่อแอนจ้ะ
แม่แอนเนาะ
จ้ะ
อ๋อแอนแอนท่องผสมนี่บ่
จ้ะ
โอ้
<laughs>
<laughs> ปวดแล้วพี่น้องเฮาป๊าด มื้อนี้เฮาอ่ามาเปิด ราคาให้พี่น้องจักตัวครับ
สองโตจ้ะ
สองตัวเนาะเป็นเป็นสาวน้อยสาวสวยสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่พี่น้องเฮาอ่าผู้ใดมักควายสาวน้อยนะครับเอาไปพัฒนาต่อนี่เด้อพี่น้องเด้อผมแนะนำอีกอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อยู่เป็นควายงามเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อโอ้การยืนไหมปวดแล้ว
จ้ะ
ป้าสมาธิดีแท้ควายตัวนี้ไหม
จ้ะ
มันเป็นคาเป็นราคาได้ละแม่เนี่ย
ค่ากะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันจ้ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
จ้ะ
เบอร์โทรเท่าไหร่ไปเฮ้
เบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองหก
สี่สองหก
ห้าศูนย์แปดศูนย์
ห้าศูนย์แปดศูนย์
จ้ะ
แม่แอนเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเฮาเบิ่งเอา เท่าไรก่อนราคา
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
แสนเท่าไหร่ก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันพี่น้องเฮาเบิ่งเอาราคานี้คุยได้ป่ะแม่
คุยได้จ้ะ
อายุเขาเลยครับ
ปีเจ็ดเดือนจ้ะ
ปีเจ็ดเดือนสิบเก้าเดือนเนาะ
จ้ะ
ความสูงอยู่ที่
ร้อยสามสิบประกันอยู่ร้อยยี่สิบเก้าจ้ะ
ร้อย ร้อยสามสิบประกันร้อยยี่สิบเก้าเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องเฮา เป็นลูกเต้าเล่าไผ่ครับแม่
ยกมงคลจ้ะ
หยกมงคลเนาะ
อ่า
เป็นควายลูกยกมงคลพี่น้องเฮาอุ้ยแม่จูงออกมาให้ให้พี่ให้น้องได้เบิ้งเล็บเบิ้งหยังมานำนะครับทางนี้เลยจูงมาเลยจูงมาเลยครับ
จ้ะ
เชื่องดีได้แม่เนาะ
จ้าเชื่องดีจ้า
โอ้งาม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 พี่น้องเฮาได้การเลย นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนยืนกึกเบรกโบ้ยสั่งเบรกขันเป้านกหวีดเป็นจราจรเลย
จ้า จ้า
โอ้พี่น้องเฮาเบิ้ง อ่าหัวกระบาลใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้า
กระโหลกหนาพี่น้องครับเบิ้งเอาหัวกระบาลใหญ่อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจำนะครับข้อสองอ่อง
กับบานง่ายโพด จ้า จ้า
เอิกมะพร้าวใหญ่
จ้าง่ายโพด
ใส่ถุงเท้าขาวพี่น้องเฮามีกำไรหลังนะครับกำไรหนามีล่างๆโอ้แต่ว่าได้การได้พี่น้องเนื้อหนังดีน้ำเลี้ยงดีนะแม่เนาะ
จ้า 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 จ้าน้ำเรื่องดีจ้า
เบิ้งพี่น้องครับ อ่าคือตอนนี้เฮาบ่มีหม่องเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มีมองเรื่องเลี้ยงจ้า
เบิ้ง เฮ็ดหน้าเมิดพี่น้องเฮา เฮาอาศัยว่าเฮาตัดหญ้าน้ำมันแท้นี่เนาะให้กินเนาะ
จ้า
บ่มีหม่องบ่มีหม่องปล่อยหม่องนี่เนาะ
บ่จ้าเอาไว้ในคอกจ้า
โอ้ยพี่น้องครับ ผู้ใดอยากเอาไปอันพัฒนาต่อนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลพี่น้องเบิ่งผมแนะนำตัวนี้เด้อ ไอ้ ร้อยสามสิบประกันร้อยยี่สิบเก้า
จ้า
ความเอ่อไอ้อายุเขาอยู่ที่
ปีเจ็ดเดือนจ้า
ปีเจ็ดเดือนนาะครับเนาะ โอ้แข้งขาดีดีพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ดีโพด
พูดนะ ตำนี้ว่ามีที่แม่เนาะ
บ่จ้า
เบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอา คึบเบิ่งขอขาเบิ่งป่องแข้งป่องขาเบิ่งเล็บหน่อยเล็บใหญ่เบิ่งหาง
จ้า เล็บ น้อยขอดดี
โอ้มีอันขวัญนั่นแม่หางเปิดสินคู่หนึ่งตัวนี้ เงาหางนี่ใหญ่โพดนะแม่เนาะ
จ้าใหญ่ดีโพด
โอ้มันสิมันสิ มันสิใหญ่อยู่ดอกตัวนี้ควายตัวนี้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ พี่น้องมึงขอขาเขาโดดครับพี่น้องนั่น เป็นควายธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะบ่ได้ปรุงได้แต่งเนาะ
จ้า บ่บ่จ้า
อืมเล็บกับว่าทันได้เฮ็ดได้หยังเนาะครับเนาะ
บ่จ้า
บ่ทันได้แต่งเลย
บ่ทันได้แต่ง
โอ้พี่น้องครับได้การขนาดเลย ราคานี่คุยได้ป่ะแม่
คุยได้จ้า
อ่าเฮามีเฮามีบริการรับส่งบ่
ก็ร้อยโลจ้า
ร้อยโลส่งฟรี
จ้า
รถรถอยู่โรงพยาบาลเฮานี่บ่
ร้อยโล จ้า
อืมได้การได้การโอ้พุ่นน่ะ โอ้งามพี่น้องเฮา ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญ
งามโพด
หาบเงินหาบทองมีขวัญหาบแอกผมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอานี่
จ้า
มีขวัญหาบแอกหาบเงินหาบทอง อันนี้เพิ่นเป็นขวัญไทยนะครับบ่ตกสวงปานใดเด้อพี่น้องเด้อไทยยับไทยมาอยู่ นี่ครับแต่ว่าลำยาวดีอ้างก็ดีพร้อม เงาหางพี่น้องเบิ่งเอาไทยเข่าไทยเบิ่งเอาพุ่นปิดมิดเลยครับพี่น้องครับพุ่น ได้การขนาดเลย นี่หางพัวดี บ่ดอกบ่ดอกเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่ดอกจ้า
บ่ดอกบ่ดอก ให้ว่าตำนี้นี่บ่มีเลย
จ้า
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาบัดนี้
จ้า
งามแล้วราคานี่คุยได้พร้อม
จ้า
โอ้งามเลยรูปนี้ไหม เอาพี่น้องครับมาเบิ้งตัวที่สองนะครับสาวสวยสาวหน่อยนะครับสายพัฒนาพี่น้องเฮาตัวนี้มีค่ามีราคาหลายปานใดแม่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันจ้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
จ้า
เป็นลูกเต่าเล่าไผ่ครับแม่
เก้าเจริญจ้า
เก่าเจริญเนาะครับเนาะเป็นลูกสาวเก่าเจริญอายุได้ครับ
จ้า ปีหนึ่งพอดีจ้า
ขวบพอดี
จ้า
ความสูงได้แม่
ร้อยยี่สิบเจ็ดประกันยี่สิบหกจ้า
ประกันยี่สิบหกเนาะ
จ้า
ร้อยยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
หนึ่งปีพอดีนะครับ
จ้า
มาเบิ้งเล็บน้อยคอแข้งคอขาพี่น้องเฮานี่ เล็บใหญ่ม่นดีนะครับเล็บน้อยกอดดีแล้วก็คอแข้งคอขาตั้งดี
เล็บงามโพด จ้า
ก็สิใหญ่ไปหนาอยู่พี่น้องเฮา
เล็บงามโพด
ให้ว่าควายร้อย ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่อันในอายุหนึ่งปีนี่ก็ถือว่ามาตรฐานเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ได้การอยู่นะครับเป็นควายอ่างตัวนี้เนาะ
จ้า
ลูกสาวเก่าเจริญ
จ้า
อ่าง มาเบิ้งเขาไทยพี่น้องเฮา
จ้า
หมักเบอร์ตัดนะครับว่าเป็นหมักเน่า
<laughs>
หมักหมักเบอร์มันใหญ่กว่าหมักเน่าจังหน่อยเบิ่งเอาฝุ่น นี่อู้อ่างตัวนี้อ่างอ่างอ่าง
อ่างใหญ่ดีโพด
อ่างไงดีโผดเนาะยืนดีแข้งขาเหยียดดี
จ้า จ้า
ขาหลังเหยียดดีอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะแม่เนาะ
จ้าชัดเจนจ้า
เบิ้งตาแต้มนะครับ
ตา ตาแต้มจ้า
แก้มจ้ำข้อสองอ่องเอิ้งมะพร้าวใหญ่
ตึกใหญ่โพด
อ่าเอิ้กใหญ่ไรกวางตัวนี้เนาะ
ใหญ่
ได้การเลย
จ้า
อู้ ด้านหน้าไหม ก้มก้มก้มหน้าเขาลงแม่
จ้า
ฮึบ โอ้ยเขาเขานี่บ่ทันจับเหลี่ยมนี่แม่เนาะ
จ้า
โอ้เขางามเลยพี่น้องครับบ่ทันจับเหลี่ยมพี่น้องเฮา แต่ว่าเป็นควายเฮาตั้งหนึ่งปีเนาะ
จ้า
ขบขบขวบ
ขวบพอดีเชื่องดีโพดหู้โพด
เชื่องดีเนาะแม่เนาะ โอ้ยทางเขาดีโพดพี่น้องเฮาทางเขาแท่งออกดีบักเลย
จ้า
ผู้ใดหาแม่บอกนะครับผู้ใดหาสาวหน่อยพัฒนา
จ้า
หาสาวหน่อยเป็นยางสนามพี่น้องเฮานี่ตัวหนึ่งผมแนะนำเด้อแล้วก็ขวัญดีพร้อมนะครับขวัญดีพร้อมมีขวัญตกท้ายนะครับมีขวัญ บ่ตกสวงนะพี่น้อง
จ้า
ยับยับมาจากสวงอยู่นี่นี่มาอยู่ท้ายแล้วก็ หาบเงินหาบทองนะครับ เกี่ยวไปฟังพุ่น ตรงกันเป๊ะนะครับทั้งสองฟัง ข้อดี เข่าข้อดีอยู่ไว้แม่อยู่ไว้เอ๊บ
ข้อตันดีที่สุด
ข้อตันดีที่สุดในโลกได้ป่ะ
จ้าที่สุดในโลก
ในสามโลกป่ะ <laughs> ที่สุดในสามโลกเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ แม่แอนในมาตรฐาน
<laughs>
<laughs> เบิ่งเอาพี่น้องเฮาโอ้เขาถ่ายดีดีพี่น้องครับเขาถ่ายดีนะครับนี่ แต่ว่าผมก็เน้นชมตัวจริงมาเบิ่งเอาเนาะ
จ้าชมตัวจริงจ้า
อ่าถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากเข้ามาเบิ่งเฮาปักหมุดอยู่ที่ ไอ้หมอลำระเบียบ
หมอลำระเบียบจ้า
ได้บ่
ได้จ้า
เพราะว่าเฮาอยู่หลังหันหมอลำเลยเนาะ
แมนจ้า
อ่าปักหมุดมาที่อยู่
ระเบียบวาทศิลป์
อ่าระเบียบวาทศิลป์
จ้า
อ่าบ้านสาวัตถี
สวัสดี
ขึ้นตำบล
ตำบลสวัสดี
สาวัตถี อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นจ้า
จังหวัดขอนแก่นให้ปักหมุดมาหาหมอลำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หาหมอลำก็ได้จ้า
มาถามก็ได้นะครับว่ามื้อนี้เพิ่นสิไปแสดงอยู่ไสบางสีนะครับเด้อ
จ้า
อยู่ข้างหลังนะครับอยู่หลังห่านเลยพี่น้องเฮาได้การขนาดนะครับ
อยู่หลังเวทีเลย จ้ะ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนแม่มันนี่สิไปล่ำบ่มันนี่
อันโอ้ยมื้อนี้บ่เป็นตาคือให้
บ่เป็นตะคือที่มันคืมเนาะมันคืมเนาะย่านฝนตกเนาะ
<laughs> มันส่งเป็นสีครึมๆ <laughs> เออเว้าหยอกกัน
เว้าหยอกกันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเราบ่ได้เป็นหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มีขวัญแม่ห้างเปิดสินข้างนึงมีจิ้มหน่อยนะครับสวยตำนี้ว่ามีได้แม่เนาะ
บ่จ้า
นมดีพี่น้องเฮา
นมซีเต้า
โอ้ขามันงวดเตะปากผมเลยเนี่ย
<laughs>
นี่มันข้วยนะครับข้วยมันเชื่อง หางดีเนาะแม่เนาะ
จ้าหางขัวดีโพด
หางดีผัวดี เขาดาเขาไทยดีพี่น้องเฮากึบโอ้ยืนไหม โอ้ยืนดีพี่น้องเฮาตัวนี้ได้การเลย ผู้ใดหาควายอัน ไอ้ยกยกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ข้อเบาๆหัวเบาๆดีจังซี่นี่นี่ ตัวหนึ่งผมแนะนำเด้อหนึ่งแสนเท่าไหร่ก็แม่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันจ้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
จ้า
ราคานี้คุยได้
คุยได้จ้า
อ่าเราส่งฟรีถึงไหนครับ
ร้อยโลจ้า
ร้อยกิโล
จ้า
มาเบิ้งตนตัวมาจับเข้ามาจูงยางเบิ้งสะก่อน
จ้ามาเบิ้งมาชมอยู่คอกพุ่นล่ะจ้า
มาเบิ้งการเลี้ยงการเจียสะก่อน
จ้า
นี่เฮาจังหูจักว่า ควายมันสิเชื่องสิหยังเอาไปเลี้ยงเด็กน้อยเฮาบายได้บ่ผู้เฒ่าผู้โถเฮาบายได้บ่จังซี่แต่ว่าอยู่นี่เฮาก็
จ้า
จังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
คือมันธรรมชาติเนาะ
จ้า
ควายธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาตินะครับอยู่ให้
เลี้ยงธรรม
กินอาหารเป็นไหมแม่นี่
กินเก่งกินเป็น
กินเป็นเนาะ
จ้า
กินเป็นกินเป็นพี่น้องเฮา อาหารนี่หมายถึงอาหารคนนะพี่น้องเด้อหัวอาหารนะครับแต่ว่าหญ้ากับเฟี้ยงเฮาก็มีเฟี้ยงให้กินบ่แม่
มีจ้า
โอ้สีดีสีดีตัวนี้ ได้การพี่น้องเฮา ไปมีอีกวะมีอีกตัววะ
บ่จ้าเบิดแล้วจ้าจ้าเบิดแล้ว
เมื่อแล้วเนาะ เอาพี่น้องมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องโทรมาสอบถามมาพูดคุยกับเราเอาแม่ฮะเทียมีพี่มีน้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยากเว้านำเฮามีไลน์บ่
กับไล่เบอร์นี่ละจ้า
เบอร์หยังเอาไหม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองหก
สี่สองหก
ห้าศูนย์แปดศูนย์
ห้าศูนย์แปดศูนย์
จ้า
เบอร์ไลน์เนาะ
จ้า
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อบ่สามารถหรือว่าบ่สะดวกที่สิโทรเบอร์มาได้ก็โทรมาทางไลน์
จ้า
add
ทุ่ม
add หมู่ add ไอ add add เพื่อนเข้าไป
จ้า
แล้วก็โทรมาคุยกันนะครับอยากเบิ่งจุดใดก็จังให้คุณแม่เล่าโทรเอ้ยเล่าไอ้ทายให้เบิ่งเนาะแม่เนาะ
ถ่ายให้เบิ่งอีก
ทายเบิ่งได้
ถ่ายให้เบิ่งได้
เล่นเล่นเป็นอยู่บ่เล่นเล่นไลน์เป็นอยู่บ่
จ้า
เล่นเป็นอยู่เนาะ
เป็นอยู่
อ๋อเว้ากับกิ๊กดีบ่
กิ๊กเว้าดีโพด
เว้าดีโพดเนาะเออเออเอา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 พี่น้องครับกิ๊กเพิ่นก็เว้าดีเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องจังโทรมาสอบถามน้องคุณแม่เราเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สนิทสักก่อนพี่น้องครับ
จ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ งามแต่ว่าตัวนี้
งามบ่
งาม
เป็นตะขายได้บ่งวดนี้
บ่รู้